ค่ะ
เรียกว่าถึงเวลาที่รอคอยมานาน <laughs> วันนี้เปิดตัว EP แรกค่ะพี่เมย์จ๋าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยตื่นเต้นมากทุกครั้งที่มีการเปิดตัว EP แรกจะรู้สึกแบบใจตุ้มๆต่อมๆว่ามันจะเป็นยังไงกระแสตอบรับจะเป็นยังไงทุกคนจะรักเรื่องนี้ไหมแต่ว่าที่พูดได้เลยคือพวกเราทุกคนอะเต็มที่มากๆจริงๆค่ะ
อืม อืมอย่างที่ตอนแรกปล่อยOfficial Trailer ไป
อืม
ล้านวิวความคาดหวังต้องเยอะขึ้น
อุ๊ยตื่นเต้น กดดันมาก
<laughs> เป็นไงบ้างฮะกับการเปิดตัว EP 1ของเรา
กดดันมากเพราะว่าพี่ก็ไม่คิดว่าแบบ4วันมันจะแบบเด้งขึ้นไปเป็นล้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแอบกดดันว่าเฮ้ยทุกคนจะชอบไหมแต่ว่าก็ยังยืนยันว่าเราทำเต็มที่แล้วแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนชอบสิ่งที่เราทำออกมาเหมือนกันค่ะ
อืมอืม อืมย้อนกลับไปในเรื่องราวของ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นมายังไงบ้าง
ก็ซีรีส์เรื่องนี้ก็ตอนแรกที่เริ่มคิดจะทำคืออย่างที่บอกว่าปีที่แล้วพี่ตั้งใจทำซีรีส์2เรื่องแล้วเราก็มีเรื่องในใจอยู่แล้วแล้วเราก็เลือกเรื่องนึงที่เราคิดว่าเหมาะสมกับบอสอึนเพราะว่าพอเราดึงขึ้นมาปุ๊บเราคิดเลยว่าต้องเป็นบอสอึน
อืม
เราก็เลยได้บอสอึนมาสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เราก็เลยทำกระบวนการนั่นนู่นนี่มากมายอย่างที่เคยบอกไปตอนแถลงข่าวนะว่าพี่เขียนบทกับมันอยู่ประมาณ5เดือน
เออ
กว่าจะออกมาเป็นเรื่องนี้
อืมเห็นเล่นเกี่ยวกับเรื่องของข้ามมิติข้ามภพอะไรอย่างงี้ด้วยมันยากขนาดไหนแบบว่าปิดกล้องไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ปิดกล้องแล้ว
ยากไหมคะเรื่องแบบ
อุ้ยต้องถามคนนี้เลย
หา
โอ้โห
โอ้ต้องถามคนนี้เลย
นักแสดงก่อน อ่า
ครับผม
บอสจ๋ายากไหมลูก
ก็ถ้าในเรื่องของการเล่นของบทเซรัสนะครับผมก็เล่นหลาย
อืม
character เนาะต้องเล่นกับตัวเองด้วยก็มีความยาก ระดับหนึ่ง ยากพอสมควรเลยครับผมสำหรับผมเองอะไรเงี้ยเพราะว่าไหนจะเราต้องแยกให้ชัดครับระหว่าง
เออ
character โลกปกติกับอีก character ในโลกอีกคู่ขนานหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมเห็นว่าต้องเล่นกับ CG อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเล่นกับทั้ง CG ฉากเขียวเล่นกับทั้ง Copy ก็คือคนที่เล่นเป็นเราอีกทีหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย
อืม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  อืม
เพราะว่าตอนถ่ายทำมันจะมีการล็อกเฟรมใช่ไหมคะสองฝั่งอะไรเงี้ยแล้วน้องต้องเล่นฝั่งหนึ่งเสร็จปุ๊บล็อกกล้องทิ้งไว้ไปเปลี่ยนชุดกลับมาเล่นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันแบบพอดีกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ แต่แล้วบท character มันไม่เหมือนกันใช่ไหมบอส
อ่าใช่ครับผม
เราก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์ไปมา
เราต้องสวิตช์ไปมาด้วยวันนั้นคือจริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการถ่ายทำเนี่ยถ่ายทำใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับวันนั้นเราถ่ายกันรู้สึกได้กี่ซีนนะพี่เมย์
<laughs> อืมอืมอืม
ได้แค่วันละประมาณ7ซีน
วัน
อื
อีกวันหนึ่ง 7ซีน
ละประมาณ7 ซีน
ม
อีกวันหนึ่งได้5ซีนใช่โดยประมาณค่ะ
อืม
คือเราจะต้องเปลี่ยนชุดเล่นให้ก๊อปปี้ดูแล้วก็
อืม
ไปเล่นเป็นตัวเองอะไรเงี้ยครับผมก็ใช้เวลาค่อนข้าง
อืม
อืม
เยอะมาก
บทของ Noeul บ้างลูกคู่กันของเรายากง่ายแค่ไหนบ้างกับบทนี้
ความยากของผู้กันผมรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ มีความคิดที่แบบว่า ซับซ้อนกว่า
อ่า
กว่า character เรื่องที่แล้วเนาะก็เลยรู้สึกว่า ความยากของตัวผมรู้สึกว่าเป็นการ คือด้วยความที่พู่กันอ่ะเป็นน้องจะค่อนข้างมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะขัดกับตัวผมเพราะว่าผมอาจจะไม่ใช่สายมูเลย
อืมอืมอืม ไม่เคยเลย
ไม่เคยมูไม่ค่อยแบบอะไรอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
เออ
นั่นอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับตัวน้องด้วย
เออ เห็นว่าต้อง adapt ใช้เรื่องมูในชีวิตจริงด้วย
ใช่ครับสีประจำวันนู่น
อื
เออ
นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ม
มันถึงขั้นไหนบ้าง
ก็พู่กันค่อนข้างจะ sensitive ค่อนข้างจะแบบว่า ซีเรียสกับเรื่องสีประจำวันมากๆคือแบบกางเกงชั้นในต้องสีตรงกับวันเสื้อผ้าคาร์ดิแกนต้องสีตรงกับวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้า
อ่า เออ อืม
สีไม่ตรงเนี่ยก็จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันถึงเอาออกมาใช้ข้างนอกด้วยไหมในเรื่องของมู
ก็ ผมก็เอามาใช้นะหลังๆผมก็เริ่มแบบเริ่ม ซื้อเสื้อผ้าเริ่มมีสีสัน
แล้วมีสีสัน แล้วมี
เออ
มากขึ้นสี
สีสัน
มันถึงกับต้องไหว้เทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ย
เหลือง วันจันทร์สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ไหว้ไหมหรอก็ยังไม่ขนาดนั้นครับผม
เออ
อุ๊ยแต่จริงๆสำหรับเขานะคะยากมากๆตรงที่ว่าบทส่วนใหญ่ของโนอึลนะคะจะยาวแล้วอีกอย่างหนึ่งอะทุกอันที่พูดอะค่ะมันจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันบางทีแบบว่าเจอบทหน้าหนึ่งอะอารมณ์ไปแล้วสักสามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่
อืม
เออ
ยิ้มบ้างร้องไห้บ้างอะไรเงี้ยผมด้วยความที่บทยาวอะไรเงี้ยแล้วผมเป็นพวกแบบความจำสั้นอะไรเงี้ย
อืมอืม
<laughs> จำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยครับ
เออ อ่ะเอาทางนักแสดงฝั่งนู้นบ้างค่ะ
อืม อืม
ครับผม
โฟโดนัทเป็นไงบ้างคะ
อ๋อเรื่องนี้ใช่ไหมครับเอาจริงๆเรื่องนี้ความยากของผมมันคือ part character แล้วกันครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะต่างกับ
อืม
สองเรื่องที่ผ่านมาที่ผมเคยเล่นมาครับมันเป็น character ที่ มีความโตขึ้นแล้วกันทำให้แบบผมแบบโตขึ้นไปกับบทด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วคำพูดของตัวจินมันจะเป็นแบบ
อืมอืมอืม
มันจะมีความหมาย
ใช่ใช่ใช่
ลึกซึ้งกว่าอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
เห็นทางผู้กำกับเขาชมว่าเราตั้งใจมาก กับการทำงาน
ตั้งใจมากเขาตั้งใจ
ขอบคุณ
เออ
มาก
ครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
อาโดนัทลูกเป็นไงบ้าง
ของโดนัทก็รับบทเป็นพี่บีมนะครับพี่บีมก็จะเป็นคนที่แบบ energy ค่อนข้างเยอะอาจจะแตกต่างกับชีวิตจริงเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ
อืม
<laughs> เราชอบประหยัดพลังงานในแบบพอใช้ชีวิตปกติใช่เราชอบแบบไม่ค่อยใช้ energy ว่างๆแล้วก็จะอยู่นิ่งๆเผลอๆหลับได้อะไรอย่างงี้แต่พี่บีมนี่คือแบบ
ประหยัดพลังงาน อ่า
energy ค่อนข้างจะเยอะแล้วเป็นคนที่ต้องคอยโฮเหตุการณ์
อืมอืม
อืม
ที่เราอยู่ณจุดๆนั้นให้ได้อย่างเงี้ยครับก็จะมีความยากแต่พอได้เล่นได้สนุกไปกับมันก็รู้สึกเหมือนแบบเอาได้อะไรบางอย่างจากพี่บีมกลับมา ใช
เออ่
ครับผมก็สนุกมากๆแล้วก็ทุกคนทำงานเต็มที่มากๆ
พี่เมจ๋าได้ข่าวว่าเรื่องนี้อุปสรรคเยอะมากเพราะว่าถ่ายช่วงหน้าฝนถึงแม้เราจะทำฝนแล้ว
อุ้ย
<laughs> ทำฝนเทียมก็มีฝนจริงมาด้วย
คือ คือจริงๆอะ พี่ก็ว่านะคือตอนเราเริ่มสตาร์ทอาจจะเป็นหน้าฝนแต่พอเราถ่ายไปอะมันเริ่มเข้าหน้าหนาว
เออ เออ
พี่ก็เริ่มไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมฝนมันถึงตกได้ทุกคิวที่เราเหยียบออกมานอกอาคาร
อ่า
ใช้คำว่าเหยียบนอกอาคารเลยนะไม่ใช่แบบว่าทุกคิวที่แบบอะไรยังไงคือทันทีที่ก้าวขาออกมาฝนตก
เออเออ
ตลอดเลยคือมีอยู่คิวหนึ่งที่เราตั้งใจว่าจะถ่ายที่ริมระเบียงทั้งวันอากาศดีวันนั้นทำเวลาดีมากเลยพี่ผู้ช่วยทุกคนบอกว่าวันเนี้ยสุดท้ายแล้วเราน่าจะต้องรอแสงให้มันมืดไปกินข้าวอะไรกันก่อนกินข้าวปุ๊บจะออกนอกระเบียงฝนตก จากรอเป็นช้าเลยอะไรอย่างงี้ใช่
เออแต่ก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยดี
ใช่ใช่ก็จากตอนแรกที่เราจะถ่ายเสร็จเดือนพฤศจิแต่ว่าเพราะอากาศเพราะอะไรหลายอย่างเราก็เลยต้องขยับออกมาจนสุดท้ายปิดกล้องเดือนธันวา
อืมฮะ อืมอ่ะอย่าง
ต้นเดือนธันวา
EP แรกแฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างฮะ
ได้เห็นความตื่นเต้นแล้วก็ความลึกลับของเรื่องนี้ค่ะนี่
เออพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวเลยนะ
นี่ นี่เราพูดอย่างนี้เลยเพราะอยากให้ทุกคนได้ดูจริงเพราะว่านี่นั่งดู
เออ
EP 1ก็นั่งดูนั่งแก้กันเป็น10 10รอบเหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่า น่าจะได้เห็นความลึกลับแบบที่มีไมวายไม่เคยทำและมีความแฟนตาซีที่มีไมวายไม่เคยทำใช่
อืม อืมอย่างงานวันนี้น้องๆจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาฝากแฟนๆบ้างไหม อ่ะพี่บอสจ๋า
จริงๆเซอร์ไพรส์เหรอครับผมว่าวันนี้ก็ EP 1ก็น่าจะเซอร์ไพรส์ทุกคนแล้วแหละ <laughs> นะครับผมแล้วก็จริงๆทั้งในเรื่องซีรีส์เรามีเรื่องเพลงด้วยนะที่มาเซอร์ไพรส์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าทุกคนก็เคยฟังแล้วไม่บอกว่าร้องอะไร
เออ อ่า ร้องเพลงด้วย อืมเออเออเออ
อืม
บอกไม่ได้
อ่ะ สุดท้ายให้ฝากหน่อยฮะงานวันนี้แล้วก็ EP 1แล้วก็ EP ต่อไปด้วย
ก็อยากจะฝาก The Boy Next World นะคะ คนละกาลเวลาค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่พวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานหรือทุกๆคนเนี่ยตั้งใจเต็มที่มากๆกับการทำสิ่งนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นงานแรกที่มีเมวายแตะต้องกับความเป็นแฟนตาซี เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะให้คุณช่วยติดตามแล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะขอฝากมีไมวายด้วยค่ะว่าผลงานของมีไมวายปีนี้ต้นปีนี้สำหรับกับ The Boy Next World ก็ขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อ่ะน้องๆบ้างจากน้องๆฝากบ้าง พี่บอสก่อนก็ได้
ครับผมก็ฝาก The Boy Next World Series ด้วยนะครับผมก็คนละกาลเวลาเนาะอย่างที่พี่เมย์บอกครับเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกที่มีวายกล้าเล่น และผมก็เชื่อว่าทุกคนนะทีมงานทุกคนรวมถึงพี่ๆมีเมวายพี่ๆ production ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็แล้วแต่เนี่ยทุกคนเต็มที่หมดนะครับผมก็ฝาก The Boy Next World ด้วยนะครับ
อืม นูนมีเสริมไหมลูก
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับผมฝาก เป็นการกลับมาอีกครั้งเนาะของเราสองคนเนาะก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนน่ะคาดหวังนะครับผมก็เราก็จะบอกว่าใน part ของเราเราก็เต็มที่แล้วเหมือนกันอยากจะส่งซีรีส์เรื่องนี้ออกไปนะครับผมให้ทุกคนได้ชม
อืม
นะครับผมยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ฝั่งนู้นหน่อยลูกฝั่งนู้น
ครับผมก็ติดตามชมได้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะครับผม
ครับผมดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ได้นะครับ แล้วที่สำคัญคือซีรีส์สนุกแล้วเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช
อย่าลืมไปฟังกันด้วยนะครับ
่
ทุกแพลตฟอร์มได้เลยเพราะมากๆครับผม
ใช่ ครับผม
ค่ะ
อ่าฝากเพลงเหรอ ฝากเพลงได้ไหม
เพลงนะครับผมก็
ยังบอกไม่ได้เลยยังไง
บอกได้แล้วครับผมก็ตอนนี้มี OST ที่เพิ่งปล่อยไปเนาะก็ชื่อ
บอกได้บอกได้แล้วค่ะบอกได้แล้วบอกได้แล้ว
เออ
เพลงว่า Parallel นะครับผมก็สามารถฟังได้แล้วเนาะจริงๆเพลง
เออ
อุ๊ย
อะไรนะครับ ร้องไหม
เออ
ไปดูข้างในไปดูข้างใน
อ่า
ยังไง
เดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยวดูข้างใน
อย่าชงเดี๋ยวผมร้อง
โอเค อร่อยจ้า
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ